แชมป์จัดไป
จัดไป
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 แชมป์จัดไป แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไปวันนี้คริสเตียโนโรนัลโดกลับใจลาชุดขาวซบผีแดง สุดทึ่งสาวน้อยแปดขวบเลี้ยงแมลงสาบนับพันตัว Exclusive แชมป์มวยโลกคนล่าสุดอำนาจเรื่อนเริง
ติดคุกเป็นแชมป์โลกผมไม่รู้ใครคิดยังไง
ครับ
แต่ผมชื่นชมคุณมาก
ทั้งหมดนี้ในรายการ
แชมป์จัดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พีรพลครับ
และวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ
คุณผู้ชมกำลังชมรายการ
แชมป์จัดไปนะคะ
เวลาดีๆทุกวันอาทิตย์นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะเวลาดีๆบ่ายโมงตรงนะคะจนถึงบ่ายสองหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะทางช่องสาม Family ช่องสิบสามหรือว่ายี่สิบสามนั่นเองค่ะถ้าเกิดใครพลาดชมในวันนี้
ครับ
สามารถหาชมย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube ค่ะนี่เลยตามด้านล่างนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับก็แน่นอนครับห้าเบรกนะครับคุณวิวมีครบทุกรสชาติ
ถูกต้อง
เบรกแรกเป็น
เบรกแรกก็ต้องมีเรื่องการ์ตูนแอนิเมชันที่เด็กๆชอบ
เป็น Hot of the Week นะครับเรื่องร้อนประจำสัปดาห์ช่วงที่สองเรื่องกีฬาโดนๆ
ใช่แล้วเราก็
วันนี้มีข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับว่าอาจจะย้ายกลับมาสโมสร
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ถูกต้องครับแล้วเบรกที่สามนี่เป็นช่วงโปรดของคุณวิวก็คือช่วงเฮีย
เฮียวีฮาบวกฮือด้วยเดี๋ยวนี้
อ่า
เราจะเอาคลิปวิดีโอมาแข่งขันกันว่าใครดูสนุกสุดตลกสุด
คุณผู้ชมฮะสุดยอดมายากลและที่สำคัญที่สุดฮะการเสิร์ฟไอติมที่กวนที่สุด
สุด ถูกต้อง
เจ๋งที่สุด
ถ้าเป็นวิวนะพี่แชมป์พูดนิดนึงวิวไม่กินแล้วอะ
แต่คนต้องรอ
ใช่
รับประกันจะอึ้งนะครับแล้วก็ช่วงที่สี่
บันเทิงบันเทิง
ครับ
พบกับพี่นุ่น
วันนี้เขาบอกว่าใครชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะฮะวันนี้มีสัตว์เลี้ยงแปลกๆที่คุณผู้ชมเห็นแล้วจะตกใจแน่นอน
ค่ะ
แล้ววันนี้ในช่วงทอล์กโชว์ของเราวันนี้จะคุยกับสุดยอดนักมวย
นี่เลย
อำนาจรื่นเริง
ค่ะ
เป็นนักชกซึ่งตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นขวัญใจชาวไทยจากในอดีตติดคุกมาวันนี้มาเป็นแชมป์โลก
ว้าว
เพิ่งชนะนักชกซึ่งโค้ชโดยโค้ชของแมนนี่ปาเกียว
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุยกันอย่างเต็มอิ่มคุณผู้ชมครับแต่เริ่มกันหน่อยที่เบรกแรกก่อนแล้วกันคือช่วง Hot of the Week ช่วงของกีฬากีฬาควรจะทำให้คนเป็นไงจิตใจคน
ก็ต้องจิตใจแจ่มใสแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
แล้วก็มีความเป็นน้ำ
หนึ่งใจเดียวกัน
และน้ำใจนักกีฬาคุณคุณผู้ชมฮะซึ่งหลังๆนี่ฟุตบอลเป็นไง
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
อะไรก็ไม่รู้คืออะไรคนดูเขาไม่รู้อะไรอะไรอะไร
ก็อย่างเช่นแบบว่ามีเรื่องตีกันบ้างทะเลาะกันบ้างเรื่องกรรมการบ้างคือแบบสนามเขาคงใหญ่แล้วคนเยอะก็เลยมีปัญหาเยอะ
แต่อันนี้ไม่แย่เท่ากับเด็กเป็นข่าวเศร้านะฮะที่ผมอยากจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะว่าฟุตบอลหลังๆเด็กเก็บบอลนี่ดูแล้วเพลียเหลือเกินนะฮะแล้วเพลียนี่อันนี้นอกจากเด็กเก็บบอลแล้วล่าสุดมีเรื่องคุณหมอนะฮะ
ค่ะ
ขนาดคุณหมอยังโดนเลยฮะ
โอ้ยจริงเหรอ
ถูกต้องฉะนั้นอยากให้ดูครับเพื่อสะท้อนสังคมว่านี่คือกีฬาที่เราอยากจะให้มันเป็นหรือเปล่า จัดไป แรงนิดนึงนะ
เวลาไปดูฟุตบอลที่สนาม ถ้าไม่นับนักบอลกับทีมงานนึกถึงใคร แน่นอน กรรมการ กองเชียร์ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แต่อีกหนึ่งตำแหน่งที่มีบทบาทสำคัญ แต่บางครั้งถูกมองข้ามก็คือเด็กเก็บบอล แล้วเคยสงสัยไหมว่า เด็กเก็บบอลเขาเลือกกันยังไง มีความสำคัญขนาดไหน ต้องฝึกอะไรก่อนหรือเปล่า เพราะดูๆแล้วก็แค่ไปเก็บบอลที่หลุดออกนอกสนาม แล้วเอากลับไปส่งให้นักบอลเพื่อเล่นต่อ ถ้าอย่างนั้นใครๆก็เป็นได้นะสิ ความจริงแล้วเด็กเก็บบอลมีบทบาทมากกว่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทีมที่เป็นเจ้าบ้าน ทีมงานสตาฟของบางสโมสร ถึงขั้นกระซิบบอกเด็กเก็บบอลว่า ถ้าเกิดเรากำลังนำอยู่ ไม่ต้องรีบนำส่งบอลให้กลับเข้าสนามนะ เท่ากับว่าถ่วงเวลานั่นแหละ จึงไม่แปลกใจครับที่จะมีภาพนักบอลเข้าไปแย่งลูกบอลจากเด็กเก็บบอลนะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ความรุนแรงผลักเพื่อเอาบอลไปเล่นต่อ เพราะเจ้าเด็กเก็บบอลทั้งหลายไม่ยอมคืนบอลให้สักที แต่ในทางกลับกัน ถ้าเจ้าบ้านกำลังตามอยู่ เด็กเก็บบอลจะรีบส่งบอลคืนให้ทันที เพื่อให้ทีมทำเกมและทำประตูให้ได้เร็วที่สุด และเด็กเก็บบอลเลือกยังไง ขึ้นอยู่กับทีมครับ แต่ส่วนใหญ่เลือกจากทีมเยาวชน อายุ สิบสองถึงสิบหก ปี ความจริงก็ไม่ได้มีอายุระบุไว้ตายตัวนะครับ ว่าเด็กเก็บบอลต้องอายุเท่าไหร่ แต่ส่วนมากจะไม่เกิน สิบหก อย่างที่บอกไว้ครับสำหรับในประเทศอังกฤษ เด็กเก็บบอลจะเป็นผู้ชาย แต่ที่อิตาลีมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง ที่น่าสนใจคือทีมซามโดเรียใช้เด็กเก็บบอลเป็นผู้หญิงล้วน ปกติเด็กเก็บบอลเรียกว่า ball boys แต่เมื่อเป็นผู้หญิงเรียก ball ladies หลายคนก็มองว่า เอ๊ะ เอาผู้หญิงมาเป็นเด็กเก็บบอลแบบนี้ ก็เลือกแต่คนสวยๆ หุ่นดี เซ็กซี่ หวังจะทำลายสมาธิฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า ไม่ใช่เลยครับ ซามโดเรียตัดสินใจใช้เด็กเก็บบอลผู้หญิง เพื่อต้องการความเท่าเทียมกันของผู้หญิงและผู้ชาย ไม่ต้องแบ่งแยกว่าผู้ชายทำอะไรได้ ผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมสำหรับซามโดเรียฮะ แม้ว่าหลายฝ่ายจะออกมารณรงค์แต่ก็ยังมีน้อยมากที่ทำให้เห็นจริงๆ เหมือนอย่างที่ซามโดเรียทำ เพราะผู้หญิงหลายครั้งมักโดนหยามหรือดูถูกในสนามฟุตบอล ล่าสุดผู้หญิงที่โดนจังๆ คือคุณหมอสาวสวยของทีมเชลซี อีวาคาเนโร เธอดังมากนะฮะ เพราะทั้งสวยทั้งเก่ง จนคนยกให้เธอเป็นหมอที่สวยที่สุดในอังกฤษ เวลานักเตะเชลซีเจ็บแต่ละครั้ง อยากให้เจ็บนานๆ จะได้เห็นคุณหมออีว่าในสนาม หรือผ่านจอโทรทัศน์นานๆ แต่ความสวยของเธอก็ทำเอางานเข้าเหมือนกัน เพราะในขณะที่เธอกำลังปฐมพยาบาลให้กับนักบอลเชลซี แฟนบอลของทีมตรงข้ามมีการตะโกนพูดจาหยาบๆไม่ให้เกียรติเธอเลยมีคนถ่ายคลิปวิดีโอไว้ได้แล้วนำไปเผยแพร่ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษพอได้เห็นคลิปแล้วก็บอกว่าเป็นการกระทำที่รับไม่ได้และร้ายแรงมากเพราะเป็นการดูถูกเพศหญิงแม้ยังจะไม่มีการออกบทลงโทษออกมาแบบชัดเจนแต่ก็มีโครงการรณรงค์ต่อต้านทางเพศและขอร้องให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาถ้าเจออะไรที่ไม่ดีก็ให้รีบส่งเรื่องมาได้เลย ก็หวังว่าปัญหาแบบนี้จะหมดไปเร็วๆเพราะไม่งั้นผู้หญิงหลายคนพอเจอแบบนี้ก็คงไม่อยากไปดูบอลในสนามจริงๆแหละครับ
โอ้โหพี่แชมป์ไม่ดีเลยนะตอนแรกๆก็มีปัญหาแค่ในสนามกรรมการบ้างนักบอลบ้าง
อืม
แล้วก็คนชมบ้างเดี๋ยวนี้ลามไปถึงเด็กเก็บบอล
ครับ ไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าบางคนก็บอกว่าดีแต่ในแต่ในแต่ในฐานะมองกลางๆนะฮะอันนี้น่าจะเป็นการสอนที่ผิด
อืม หนูไม่เห็นด้วย ค่ะ
มากๆเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าประเทศไทยคงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะซึ่งเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจึงมีช่วงต่อไปเป็นช่วงแอนิเมชันโดนๆซึ่งเราอยากจะสักค่รั้งหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกได้นั่งดู
ค่ะ อืม ใช เพราะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับที่สร้างสาระให้กับเด็กๆโดยครั้งนี้นะคะเราจะนำสัตว์ต่างๆมาสอนให้กับเด็กๆว่ามีการเรียนรู้อะไรบ้างแล้วก็สร้างเสริมประสบการณ์ดีๆกับชีวิต
คุณผู้ชมฮะเคล็ดลับสู่ความสำเร็จในชีวิตสามารถเรียนรู้ได้จากกบ
อืม ค่ะ เออลาเป็ดแล้วก็ปู
ลาเป็ด นี่คือแอนิเมชันโดนๆโดยแชมป์
จัดไปค่ะ
จัดไป อะไรสำคัญที่สุด อะไรสำคัญบ้างในชีวิต ที่ขั้วโลกใต้จะต้มน้ำให้เดือดลำบากมากและเกือบเป็นไปไม่ได้สิ่งแวดล้อมสำคัญมากผู้ชายจะเก่งแค่ไหน ไม่มีผู้หญิง ก็มีลูกไม่ได้ ความร่วมมือ สำคัญมาก คนหนึ่งคนจะเก่งแค่ไหน ก็สู้ทั้งทีมไม่ได้ ทีมงาน สำคัญมาก ต้องการความแน่นอนในชีวิตเหรอ จะซื้อถังใบใหญ่แค่ไหนก็สู้ขุดบ่อน้ำไม่ได้ ช่องทางสำคัญมาก กบสองตัวแต่งงานกันออกลูกมาเป็นคางคก พ่อกบโกรธมาก แม่กบร้องไห้ ก่อนบอกว่า ก่อนรู้จักเธอฉันไปเกาหลีมา รู้จักกันให้มากมาก สำคัญมากลูกลาถามพ่อลาว่า ทำไมเรา กินหญ้าทุกวัน แต่โคนมกินอาหารดีทุกวัน พ่อลาถอนหายใจ เราใช้ขาทำงาน เขาใช้นมทำงาน ความได้เปรียบ สำคัญมาก เป็ดกับปูวิ่งแข่งกันเข้าเส้นชัยพร้อมกัน กรรมการบอกงั้นต้องเป่ายิงฉุบตัดสินกัน เป็ดโมโห ข้าออกได้แต่กระดาษ ดู แต่ปูออกกรรไกรตลอด สอนว่า พรสวรรค์ สำคัญมาก
โอ้โหการ์ตูนน่ารักมากดีมากจากสัตว์กบปลาเป็ดปู
ครับ ไม่ดี ไม่ดีเราไม่โชว์อยู่แล้วนี่เราจัดมานี่คือดีสุดๆ
ถูกต้องค่ะ ค่ะถ้าเกิดใครมีเรื่องราวดีๆนะคะการ์ตูนแอนิเมชันก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย
อ่า ส่งมาเลยเดี๋ยวเราทำเป็นเราทำเป็นการ์ตูนน่ารักนะบางครั้งอ่านไม่สนุกเรามาทำเป็นอย่างนี้โอ้สนุกกว่าเยอะ
ถูกต้องค่ะ ใช่น่าสนใจกว่าเยอะเลยค่ะส่วนช่วงหน้าค่ะกีฬาโดนๆมีเรื่องอะไรบ้างพี่แชมป์
ครับ คริสเตียโนโรนัลโดจะกลับบ้านจะกลับสู่ประตูผีอีกครั้งหรือไม่
ประตูผีผัดไทยหรือเปล่า
ผัดไทยแล้วโอ้โหฟังแล้วหิวเลยนะฮะเออ
ไม่ใช่
ผัดไทยประตูผีอันนี้โรนัลโดจะกลับประตูผีหรือไม่รวมไปถึงนะคุณผู้ชมครับทางด้านของการซักเสื้อ
ค่ะ
จนเป็นปัญหาของชาติ
อืม
เสื้อกีฬาทำให้เรื่องนี้การซักเสื้อสร้างความแตกแยกในสังคม
ถูกต้อง
มันเป็นอย่างไรคุณผู้หญิงต้องดูเลยครับช่วงหน้าแชมป์จัดไป
ถูกต้อง จัดไป
ผมเห็นซูชิหมิงบางจังหวะมีการ
บางคน <laughs> ครับ จริงๆถ้าถ้ามองกันนานๆมันอาจจะมีความโมโหขึ้นมาได้เหมือนกันครับ
อ่า